สวัสดีค่ะ พี่น้องสุผู้สุคน มื้อนี้มาทักทายกันกับการอัปเดตข่าวของน้องเล็กธนกฤต พระเอกหมอลำที่มีคุณภาพอีกคนหนึ่ง หรือว่าเป็นหมอลำไอดอลก็ว่าได้เนาะค่ะ หลายๆท่านที่ได้ติดตามน้องรู้จักดีว่าน้องสังกัดอยู่เวทีใด มาจั่งใดไปจั่งใดเนาะค่ะ เล็กธนกฤตเป็นศิลปินที่อยู่ประจำวงหมอลำเพชรลำเพลินมาสี่ฤดูกาลแล้วค่ะ หลังจากปิดฤดูกาลล่าสุดนี้น้องเล็กธนกฤตได้ขอลงจากวงหมอลำเพชรลำเพลินเป็นทางการแล้วนะคะ เพื่อไปหาประสบการณ์ข้างหน้าต่อไปนั่นล่ะค่ะพี่น้องค่ะ เป็นเรื่องปกติของศิลปินเนาะค่ะ ปิดฤดูกาลก็สิมีการเปลี่ยนถ่ายกันไปเรื่อยๆ เก่าไปใหม่มาเป็นเรื่องปกติ แต่ก็เป็นน่าเสียดายนะคะ เล็กธนกฤตบ่ธรรมดาค่ะพี่น้องค่ะ หล่อเหลาหน่วยก้านดี เสียงดี เป็นพระเอกที่มีคุณภาพอีกคนหนึ่งบนเวทีหมอลำเพชรลำเพลินนะคะ แอดเองครั้งแรกเลยได้ไปเบิ่งวงหมอลำเพชรลำเพลิน บ่เคยรู้ว่าเพชรลำเพลินเพิ่นมีศิลปินแบบใดจั่งใดเนาะค่ะ พอดีมาใกล้บ้านแอดก็ได้ไปสัมผัสด้านหน้าเวที ก็ได้ไปเห็นว่าป๊าดบ่ธรรมดาเลย ศิลปินบนเวทีของเพิ่นหล่อสวย มีแต่วัยรุ่นหน้าตาดีเสียงดี ทึ่งเลยค่ะในครั้งแรกที่ได้เห็น และตาก็ไปเล็งเห็นน้องเล็กธนกฤตนี่ล่ะ รู้สึกว่า โอ้ เด็กน้อยคนนี้บ่ธรรมดา เป็นพระเอกบนเวทีเพชรลำเพลิน หล่อเหลาหน้าทางดังถึง จริงๆแล้วเราสิรู้จักศิลปินจากวงหมอลำที่เราติดตามอยู่ประจำเนาะพี่น้อง ยอมรับว่าเพชรลำเพลินนี่โดนโดนแอดสิได้เข้าไปเบิ่ง รู้จักศิลปินเป็นบางคน สำหรับน้องเล็กธนกฤตเนี่ยแอดก็บ่รู้จัก พอได้เห็นแอดก็เลยได้ถ่ายรูปน้องไว้ แล้วก็ส่งไปถามเพื่อนค่ะ ว่าน้องคนนี้ชื่อหยังเป็นจั่งใด ด้วยความที่เราสนใจติดตามนั่นล่ะค่ะ ก็เลยได้รู้รายละเอียดของน้อง จากการที่ได้ติดตามได้รู้จักว่าน้องไปจั่งใดมาจั่งใดนี่ล่ะค่ะ แอดก็อยากเอามาอัปเดตให้พี่ให้น้องได้รับทราบกัน ส่วนท่านใดที่รู้จักแล้วมีแรงสนับสนุน แรงซัพพอร์ต มีกำลังใจให้น้อง อันนั้นก็ถือว่าเป็นความโชคดีของน้องเนาะค่ะ ส่วนท่านใดที่บ่ทันได้รู้จัก แอดก็สิเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่สิมาซอยเชียร์ซอยสนับสนุนให้ เอฟ ซี แฟนคลับได้รู้จักน้อง มากขึ้นกว่าเก่านะคะ คือกันกับศิลปินอื่นๆที่เราชื่นชอบนั่นล่ะค่ะพี่น้องคะ สนับสนุนศิลปินที่สืบสานวัฒนธรรมประเพณีหมอลำนะคะพี่น้อง ช่วงปิดฤดูกาลน้องก็ปังพอสมควรมีบ้านฮักนะคะน้องได้รับมาลัยบ่น้อยเลยจากการซัพพอร์ตของ เอฟ ซี แฟนคลับ บ่ว่าสิเป็นทางออนไลน์หรือด้านหน้าเวทีมาลัยพวงใหญ่ๆน้องได้รับจาก เอฟ ซี แฟนคลับนะคะบนเวทีเพชรลำเพลินมื้อปิดฤดูกาลคิดว่าน้องสิไปยาวๆกับวงหมอลำเพชรลำเพลินก็บ่แม่นเนาะค่ะหลังจากปิดฤดูกาลน้องได้โพสต์ออกมาทาง เฟซบุ๊ก ส่วนตัวให้ เอฟ ซี แฟนคลับที่ติดตามได้รับทราบกันว่าน้องได้ไปกราบลาทางผู้นำองค์กรเป็นที่เรียบร้อยแล้ว กับการที่สิขอยุติบทบาทบนเวทีหมอลำเพชรลำเพลินน้องได้บอกว่าจั่งซี้ค่ะเล็กธนกฤตขอกราบลาหมอลำเพชรลำเพลินบ้านหลังที่สองของผมกราบขอบพระคุณประสบการณ์บนเวทีอันทรงเกียรติหมอลำเพชรลำเพลินตลอดสี่ฤดูกาลที่ให้ผมได้มาเก็บเกี่ยวสืบสานวัฒนธรรมหมอลำทำนองลำเพลิน อันทรงคุณค่านี้ขอบคุณพ่อมานพชัยแม่พรพิรดีและทีมงานผู้บริหารทุกคนที่ให้โอกาสผมได้ยืนบนเวทีอันทรงเกียรตินี้คอยบอกคอยสอนคอยแนะนำได้ฝึกฝนพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดมีอาชีพได้ทำมาหากินสร้างสรรค์ผลงานด้านหน้าเวทีตลอดสี่ฤดูกาลที่ผ่านมาอย่างอบอุ่นซึ่งทำให้คนรู้จักผมในนามเล็กธนกฤตขอขอบพระคุณแฟนคลับ เอฟ ซี บ้านฮักเล็กธนกฤตแฟนเพลงแฟนหมอลำที่คอยอุ้มชูคอยเชียร์ส่งเสริมผลักดันส่งกำลังใจให้ผมมาโดยตลอดจะมีวันนี้ไม่ได้เลยถ้าขาดพ่อแม่พี่น้องครับขอบคุณที่รักกันนะครับปลายทางสิไปอยู่ไสฝากเป็นกำลังใจให้บักหล่าแน่เด้อครับอันนี้เป็นโพสต์ของน้องเล็กธนกฤตที่ได้โพสต์ออกมาหลังจากได้กราบลาลงกับผู้นำองค์กรหมอลำ เพชรลำเพลินนะคะเป็นน่าเสียดายหลายๆน้องเป็นศิลปินที่คุณภาพอีกคนหนึ่งเลยนะคะบนเวทีหมอลำเพชรลำเพลินหลังจากน้องได้โพสต์ออกมามี เอฟ ซี แฟนคลับเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันบ่น้อยคือกันค่ะบางท่านก็บอกว่าบักหลาสิไปอยู่ไสแม่ก็ติดตามคือเก่าขอให้เฮงๆปังๆเด้อลูกว่าซั่นนะคะบางท่านก็บอกว่า กำลังใจติดตามคือเก่าเด้อ กำลังใจให้โชคดีมีชัยเด้อพระเอกนะคะ เพื่อนๆร่วมงานได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันบ่น้อยคือกันนะคะสำหรับเล็กธนกฤตเนาะ บางท่านก็บอกว่าโชคดีมีชัยไปอยู่ไสก็ขอให้อ้ายปังๆเด้อนะคะหมานๆเด้อครับว่าซั่นนะคะ บางท่านก็บอกว่าโชคหมานปังๆเด้อน้องยามว่างค่อยเจอกัน ไปไหนก็ตามเหมือนเดิม เล็กธนกฤตเสียงแจ๋วว่าซั่นนะคะเดาๆกันไปเนาะค่ะตอนนั้นเนาะก็คิดว่าสิไปอยู่เสียงแจ๋วแม่นบ่ค่ะหลังจากลงจากเพชรลำเพลินบางท่านก็บอกว่าปังๆหมานๆตลอดไปเด้อพี่ชายไปอยู่ไสก็ขอให้หมานๆคิดฮอดคิดถึงครับพี่ชายอันนี้เป็นศิลปินคือกันเนาะค่ะเข้ามาให้กำลังใจเนาะบางท่านก็บอกว่าคิดถึงพี่เล็กนะคะขอให้ปังๆหมานๆเด้อพี่ขานะคะกำลังใจเด้อติดตามเสมอครับหล่อมากใส่ชุดเพชรแม่นนะคะน้องเล็กหล่ออีหลีออร่าจับเลยแอดเห็นครั้งแรกทึ่งเลยนะคะว่าป๊าดเพชรลำเพลินเป็นมีพระเอกหมอลำหล่อปานนี้ติบ่เคยรู้จักเลยเพิ่นก็มีทีเด็ดมีดีของเพิ่นคือกันตั่วนี่ว่าซั้นนะคะพี่น้องค่ะณตอนนี้ก็เป็นที่รับทราบกันแล้วว่าน้องไปสังกัดวงใดจั่งใดเนาะค่ะขอให้เจริญก้าวหน้าถึงฝั่งฝันเฮงๆปังๆกว่าเก่าณปัจจุบันนี้เล็กธนกฤตก็มี เอฟ ซี แฟนคลับรู้จักหลายแล้วนะคะบ่ว่าสิไปอยู่ไส เอฟ ซี แฟนคลับเพิ่นก็ตามให้กำลังใจอยู่แล้วนะคะเพิ่นได้ฮักได้แพงแล้วเพิ่นบ่ถิ้มบ่ปาดอกค่ะรอติดตามกันค่ะว่าน้องไปสู่วงใหม่น้องสิเฮงๆปังๆหลายกว่าเก่าบ่มี เอฟ ซี แฟนคลับเพิ่มขึ้นบ่คิดว่ามีเพิ่มขึ้นแน่นอนบ่ธรรมดาเลยนะคะเด็กน้อยคนนี้เนาะรอติดตามกันค่ะว่าน้องสิไปจั่งใดมาจั่งใดนะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าซึ่งแอดสิได้นำข่าวคราวเรื่องราววงการหมอลำมาอัปเดตสู่พี่สู่น้องให้ได้ฟังกันค่ะขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีค่ะ